อย่ามาอย่ามาอย่ามา
Yeah, man, the world needs better laws. Maybe then we'll be better off. I'm hoping that it comes, but it never does. I just wanna be the man.
สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับวันนี้นะครับผมกับซิมาแกะกล่องนะครับรีวิวสินค้าอีกแล้วนะครับพอดีมีของมาส่งจาก Lazada แล้วนะครับพี่น้องไปเห็นใน Lazada นะครับเป็นของเล่นลูกนะครับเป็นรถแบตเตอรี่นะครับเต่าทอง นะครับเป็นรถมอไซค์นะครับเป็นรถแบตเตอรี่ของเด็กน้อยเนาะพอดีไปเปิดเห็นใน Lazada นะครับก็สิเป็น รูปทรงเต่าทองนะครับ ก็สามารถขับได้คือรถของแท้ละเพิ่นว่าก็สามารถเดินหน้าถอยหลังได้แล้วก็สิมี ไฟรอบรถเลยแล้วก็ มีเครื่องเล่น เพลงเครื่องเสียงนะสามารถเสียบUSB ฟังเพลงได้ว่าซั่น ราคา830 กว่าบาทนะครับพี่น้อง พอดีเห็นราคาถูกนะครับก็เลยแบบเอ้ยสั่งมาให้ลองให้ลูกขี่เบิ่งไงสิมักบ่สินะเดี๋ยวเฮาสิมาแกะกล่องแล้วก็ มาประกอบไปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับพร้อมกันเนาะ นี่มาเป็นลังไงเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาแกะกล่องไปเบิ้งพร้อมๆกันนะครับ ราคา800กว่าบาทพี่น้อง รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ เราจะมาแกะอะไรที่ประกอบกันเบิ้งครับก็บ่รู้ว่าสิประกอบได้บ่ก็น่าจะให้ใบ มาอยู่นะ นี่ครับอันนี้จะเป็นเบาะ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวโค้งตัวถังมันตัวรถมัน เป็นสองล้อมาแบบนี้ ตัวนี้เป็นล้อหน้านะครับมีล้อหนามาให้ตัวหนึ่ง เอ๊ะ นี่ครับอุปกรณ์เดี๋ยว ขอแกะเบิ่งก่อน <laughs> เป็นรถเต่าทองครับพี่น้อง <laughs> รถมอไซค์เต่าทองของณัชชาที่จะมักหลาย นี่เป็นตัวบอดี้ เป็นมาแบบนี้เนาะเอาสิมาเบิ่งคู่มือการประกอบกันนะครับ เพิ่งก็จะมีคู่มือการประกอบให้ครับพี่น้อง ผมก็จะลองประกอบให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าจะได้บ่นะครับก็สิประกอบตาม คู่มือที่ให้มานะครับ เดี๋ยวเราสิมาประกอบกันเลยนะครับพี่น้อง
Yeah, man, the world needs better laws. Maybe then we'll be better off. I'm hoping that it comes, but it never does. I just wanna be the man my dad never was. Hear my music, it's all soul. Just got new grills and they all go. So I got that beef with the po-po. They don't like my style, no, no, no. I don't really give a damn, I keep steering. Switch gears and the fans just keep cheering. No interceptions, no interference. I'm on an A-team, no Ed Sheeran. I'm headed for the stage now, they clearing all the bad women in the building, man. There's bad women in the building. Let's get it started tonight. This one's on me, let's go downtown tonight. One shot, two shots, I don't really know if I'm counting right. We drink it down so we can live it up. Why? 'Cause you never know what tomorrow brings in this crazy life. This life, this life, this life, this life. And I'm thankful, even when they say I'm crazy for living this life, this life, this life, this life.
Oh yeah, baby. That's all I got.
So let's drink to
That's all I got, yo.
everything that we've been through.
Yo, ain't nobody shutting it down.
นี่ตัวนี้ก็จะเป็น ช่องเสียบ USB นะครับ สามารถ ฟังเพลงได้ว่าซั่นเพิ่นว่า มันก็จะมีตัวคันเร่งให้ลูกเหยียบเนาะ คันเร่งสามารถเหยียบแล้วก็ มันจะมีเดินหน้าถอยหลังนะครับ ตัวนี้ จะมีสวิตช์ตัวนี้เดินหน้า ถอยหลังนะครับ แล้วกด stop ไว้เนาะ คันเฮาเอาไว้ตรงกลางมันก็จะ stop อันนี้เดินหน้า เดินหน้าแล้วเวลาขับก็ให้ลูกเหยียบตัวนี้ มันก็จะเดินหน้าเอง เนี่ยเดินหน้า มีระบบเดินหน้านะครับแต่กดถอยหลัง โอเคนะครับถอยหลังเบิ้ง โอเคนะครับ ระบบ ใช้ได้นะครับพี่น้อง
บ่แม่นคนดีแต่ก็เลือกอยู่ดอกว่าอยากสิมาทำ
เดี๋ยวพี่น้อง เล่นเพลงได้พร้อมครับ มอไซค์คันละ800
บ่เคยฮักกันเล
สุดยอดเลยครับ
ย บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยากคบกับเจ้าเข้าใจ
โอ้โห มีไฟรอบคันนะครับ
แน่แม่ อยากสิเข้าไป take care ดูแลหัวใจดึงมันอองต้อง
นี่โคตรเจ๋ง
ของน้อย มักนักไม่แล้วมันบ่สุดท้าย
ตอนนี้เข้าประกอบเสร็จแล้วก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ มี ไฟรอบคันนะครับ ที่ให้มานะครับ ไฟรอบคันแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ถือว่าแข็งแรงนะพี่น้อง สามารถรับน้ำหนักได้ดีนะครับนี่ ถือว่าโอเคครับ แข็งแรงบ่ได้กิ๊กก๊อกปันใดนะครับ สมราคานะครับ830 บาท มีเครื่องเสียงให้พร้อม มักตรงเครื่องเสียงนะครับพี่น้อง แต่ว่าดูระยะการใช้งานมันสิ ได้โดนบ่เดี๋ยวเราก็ต้องมาถามเบิ่งอีกทีนึงนะครับท่านผู้ใดสนใจก็ไปหาเลือกได้นะครับ ใน Lazada หรือว่า Shopee นะครับ ผมก็ search คำว่า รถแบตเตอรี่เต่าทองเนาะก็สิมีหลายร้านอยู่ลองเลือกหาเบิ่งนะครับ แต่ว่าร้านนี้ก็ ถือว่าส่งของมาได้ครบนะครับ ตามที่โฆษณาไว้แล้วก็ สามารถเล่นได้จริงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปให้ณัชชาลองขับเบิ้งครับสิออกมาแบบใดจะขี่ได้บ่นะครับ เดี๋ยวเราค่อย จบคลิปอีกทีนึงนะพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณหลายนะครับ ที่ติดตามรับชมกันนะครับคันมีอย่างดีๆมาผมก็สิมาเฮ็ดคลิปรีวิวนำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เพื่อ คนอยาก ได้เนาะคือจังผมเนี่ยมีลูกน้อยมีหยังซี่ก็ อยากได้มาให้ลูกให้หยังก็สั่งได้นะครับ เดี๋ยวก็สิชาร์จแบตทิ้งไว้แล้วก็สิให้ณัชชามาเล่นอีกตอนแลงพุ่นละ ตอนนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายนะครับหวังว่าคลิปนี้ก็สิเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเนาะสำหรับคนที่มองหาของเล่นให้ลูกน้อยเนาะบ่ราคาบ่แพงนะครับ800กว่าบาทนะครับ สามารถเปิดเพลงแล้วก็เดินหน้าถอยหลังได้เหมือนมอไซค์ของแท้นะครับพี่น้อง เหมาะสำหรับอายุตั้งแต่ ปี2ปีขึ้นไปแล้วครับพี่น้องคนที่แบบฟังรู้เรื่องแล้วคันเด็กเล็กกับบ่เหมาะปานใดเนาะ อันนี้ณัชชาก็เริ่มใหญ่แล้วก็ น่าจะเล่นได้แล้วล่ะก็สิลองดูว่าไอ้ณัชชาสิขี่ได้บ่นะครับ
Yeah, man, the world needs better laws. Maybe then we'll be better off. I'm hoping that it comes, but it never does. I just wanna be the man my dad never was. Hear my music, it's all soul. Just got new grills and they all go. So I got that beef with the po-po. They don't like my style, no, no, no. I don't really give a damn, I keep steering. Switch gears and the fans just keep cheering. No interceptions, no interference. I'm on an A team, no Ed Sheeran. I'm headed for the stage now, they clearing all the bad women in the building, man. There's bad women in the building. Let's get it started tonight. This one's on me. Let's go downtown tonight. One shot, two shots. I don't really know if I'm counting right. We drink it down so we can live.